แสงไฟบนถนนเรียงราย ผู้คนรอบๆตัวมากมาย ทุกวันเหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้แล้ววนไป ไม่ว่าเธอจะมองทางใด ก็ไม่มีเลยคนที่เข้าใจ ขอเพียงสักคน ที่จะมาเติมความหมาย เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหม เคยรู้สึกไหม If you ever feel that way ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกล ให้ฉันเป็นที่พักใจอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน You know what to do ถ้าเธอเหงาเมื่อไรก็แค่แวะมา twenty-four seven เปิดทุกวันในกาเธอไม่ว่าเหงาเท่าไร ตื่นตอนเช้าแค่โทรมา ฉันจะรอตรงนี้ ไม่ว่าจะวันไหน Let me love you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 , baby, twenty-four seven, yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาสอนร้องเพลง ยี่สิบสี่ เจ็ด ของวง LUSS L U S S นั่นเองนะคะ เป็นเพลงที่ลูกศิษย์มาเปิดให้ฟัง แล้วก็พลอยว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ คือแบบวิธีการร้องของเขามันแบบไม่ธรรมดา คือแบบยากมากอะ่ะพลอยซ้อมอยู่นานอะ่ะกว่าแบบอ๋อจะเก็ตว่าอ๋อเขาใช้เสียงประมาณนี้นี่เอง คือพลอยไม่ได้จะบอกว่าพลอยอะร้องดีเท่าเขาหรอกนะ แต่พลอยพยายามแหละ พยายามมากๆเลยอะที่จะแบบหาว่าเฮ้ยเขาใช้เนื้อเสียงแบบนี้มันคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้พลอยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าพลอยฝึกยังไงค่ะ ไปเริ่มท่อนแรกเลย
แสงไฟบนถนนเรียงราย
ปกติเวลาเราร้องอ่ะ เราร้องด้วยเสียงที่คล้ายการพูดของเราอ่ะ มันก็จะเป็นแสงไฟบนถนนเรียงรายอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ไม่ค่ะ ถ้าเราอยากจะร้องให้เหมือน LUSS เราจะต้อง
ยกโคลินขึ้นนิดนึงแล้วก็ twang ก็คือ
twang มันคือการยกกล่องเสียงให้สูงขึ้น คิดง่ายๆก็คือ
ทำเสียงเป็ดอะแบบ
แควกแควกแอวแววแววทำเสียงแมวว้าวอะไรอย่างเงี้ย คือกล่องเสียงมันจะยกสูงขึ้นทำให้เสียงคมขึ้นแล้วก็ดังขึ้นนะคะเอ่อร้องแบบเนี้ยทั้งท่อนเลย ก็คือ
แสงไฟบนถนนเรียงราย ผู้คนรอบๆตัวมากมาย ทุกวันเหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้แล้ววนไป ก็คือก็ร้องอย่างนี้แล้ววนไป ใช้เสียงเงี้ยทั้งท่อนเลย
ป่ะพวกเราซ้อมพร้อมกัน
แสงไฟบนถนนเรียงราย ผู้คนรอบๆตัวมากมาย ทุกวันเหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนี้แล้ววนไป ไม่ว่าเธอจะมองทางใด ก็ไม่มีเลยคนที่เข้าใจ ขอเพียงสักคน ที่จะมาเติมความหมาย แล้วก็ทำเสียงแบบเดิมไว้นะ แต่แค่ร้องโน้ตสูงขึ้น แล้วก็ร้องให้เป็น head voice อะ
Head voice ก็คือเสียงที่มันบางกว่านี้เนอะมันไม่ใช่เสียงที่ร้องเบลตะโกนดังๆ ไม่ใช่ มันจะเป็นเสียง
เธอเคยรู้ก็คือร้องเสียงบางลงนั่นเอง
ช่วงหลังๆเนี่ยพลอยอะสอนเรื่องเนื้อเสียงว่าจะเป็นเสียงบางหรือเสียงเข้มอะด้วยแขนนะ ก็คือถ้าพลอยเอ่อเปรียบเทียบเนื้อเสียงของเราอะ เป็นแขนเนี่ยนะคะ ส่วนเนี้ยพลอยจะสมมุติให้มันเป็น chest voice แล้วก็ส่วนเนี้ยพลอยจะสมมุติให้มันเป็น head voice เวลาที่เราอะร้องอะเราสามารถเลือกได้ว่าเราอะจะร้องที่ เนื้อเสียงแบบไหน ถ้า chest voice คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นเนื้อเต็มๆเนาะ แล้ว head voice เป็นสิ่งที่เรียกว่าบางหน่อยอ่อนลงหน่อยอะ เต็มบางหรืออาจจะเรียกว่าเข้มกับอ่อนอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเลือกความเข้มอ่อนของเสียงเราได้ตามใจชอบเลย คราวนี้ คนที่ฝึกใหม่ๆอ่ะอาจจะยังเลือกได้ไม่ตามใจชอบเท่าไหร่ มันอาจจะมีบางช่วงเสียงบางเนื้อเสียงที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยร้องไม่ได้แบบยังไม่เก็ตว่ามันทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาฝึกเพิ่มฝึกยืดหยุ่นเสียงให้มันสามารถที่จะทำงานได้ละเอียดขึ้นนะคะ คราวนี้เนี่ยตรงท่อน pre hook เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหมเนี่ย ใช้เสียงอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลย โซนที่แบบบางๆอ่อนๆหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้ฟังแล้วมันรู้สึกบางเนอะมันเป็นความรู้สึกในตัวคนร้องเฉยๆว่าเออเนื้อเสียงอะ มันบางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ในร่างกายมันจะรู้สึกสั่นน้อยลงอะอย่างชัดเจน อ่ะจัดไปเธอ
เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหม เคยรู้สึกไหม
อันนี้พลอยไม่ได้ร้องเป็น head ละพลอยก็ร้องเข้มขึ้นมา
เคยรู้สึกไหม
เสียงมันจะเหมือนแบบอ้อนๆคนนิดนึงเนอะเหมือนแบบ โอ๊ยนะ นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงประมาณเนี้ยซึ่งน่ารักดีนะเวลามาร้องในเพลงแบบ feel ประมาณเนี้ยจัดไปทุกคน
เธอเคยรู้สึกเหงาแบบเดียวกับฉันบ้างไหม เคยรู้สึกไหม If you ever feel that way
ตรงเนี้ยมันจะเป็น การ เหมือน พร่ำๆนิดนึงอะ
ปามปามปาดีดาดีดาอย่างเงี้ย If you ever feel that way ไม่ต้องไปมองที่ไหนไกล ให้ฉันเป็นที่พักใจอยู่ตรงนี้
คำว่าตรงเนี่ยตัดรอเรือทิ้งไปนะคะมันเป็นเพลงร่วมสมัย contemporary ดังนั้น เราใช้ภาษาเหมือนกับในชีวิตประจำวันเราได้เลย อย่างเช่น เราพูดในชีวิตเราเราอาจจะพูดอยู่ตรงนี้ ไปตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้พูดว่าไปตรงนั้นนะจ๊ะ เราพูดว่าไปตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นเออเราก็เอาภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมาร้องกับเพลงได้เลยนะคะเอ่ออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน You know what to do ถ้าเธอเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ พลอยร้องแฮะแฮะเนี่ยด้วย head voice นอกนั้นนะพลอยร้อง mix เข้มขึ้นคือถ้าเธอเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ มา แล้วก็กลับมาเข้มแฮะแฮะมา แล้วมาพลอยเข้มขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับศิลปิน ซึ่งก็คือตัวคุณนั่นแหละ ว่าคุณจะดีไซน์แบบไหน แฮะแฮะมา จะเป็น head voice ทั้งสามคำไหม หรือว่าจะเป็นแฮะแฮะมา แล้วก็ทำให้มันเข้มขึ้นที่คำว่ามา ก็ได้ คือมันดีทั้งนั้น แล้วแต่ความชอบ แล้วที่สำคัญก็คือแต่ละรอบไม่ต้องร้องเหมือนกันก็ได้ค่ะ เพราะขึ้นอยู่กับศิลปินก็คือตัวคุณเองคุณเลือกได้นะคะ ถ้าเธอเหงาเมื่อไหร่ปะ
ถ้าเธอเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ มา twenty-four seven เปิดทุกวัน I got ya
เออ I got ya เนี่ยเป็นเสียงเข้มเนาะ แล้วเราจะไม่ลองว่า I got ya แบบชัดๆนะ มันเหมือนเป็นแบบ I got ya แบบ I got ya ไม่ใช่ I got เป็นสระอชัดๆ ต้องแบบ เอ่อ เปิดเปิดว่า
I got ya ไม่ว่าเหงาเท่าไรตื่นตอนเช้าแค่โทรมาฉันจะรอ
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือแค่โทรมาเนาะ ก็เราเลือกได้ว่า เราจะร้องเป็น
แค่โทรมา
head voice ทั้งสามคำ หรือว่า
แค่โทรมา
แล้วคำว่ามาให้เข้มขึ้นเป็น mix ที่เข้มขึ้นก็ได้นะคะ
ฉันจะรอตรงนี้ไม่ว่าจะวันไหน Let me love you
เมื่อกี้ที่พลอยร้องเฮ้อเฮ้ออ่ะพลอยร้องด้วย mix เนาะ แต่เราก็สามารถร้องด้วย head ได้เหมือนกันอย่างเช่น
ฉันจะรอ ตรงนี้ไม่ว่าจะวันไหน Let me love
อันนี้ร้องด้วย head แต่ถ้าพลอยร้องด้วย mix เนื้อเสียงก็จะเข้มขึ้นนิดนึง ก็ดีไซน์กันได้ตามใจชอบนะฮะ อ่ะ จัดไป
Let me
กดขออยู่ไหน
Let me love you
ฮูฮูก็ head ชิวๆไป
Let me love you Let me You โอ้ พลอยนึกออกว่าตรงนี้เขาเอื้อนแน่เลยอะ Let me love เหมือนเขาจะเอื้อนเฮออะไรอย่าง Let me love Let me love อะไรประมาณเนี้ยลองไปฝึกกันดู Let me love you Let me love you
ตรงเนี้ยเขาจะไม่ร้องว่า love เนาะเขาร้อง let me love you let me love you จัดไป
Let me love you baby twenty-four seven
ตรงนี้ก็เอื้อน
hey.
แล้วก็เอื้อนให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆแบบไม่ตั้งใจเลย
Hey.
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในเสียงตัวเองมากขึ้นนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ไปก่อนบาย